ขอบคุณกันก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
เอาเลย
ครับขอบคุณครับโอ้ย
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
สวัสดีครับ
อู้
เนี่ยเมื่อวานเนี่ย
เหมือนชาวนา
วันนี้ทำอะไรอยู่
yes yesterday I cut your hair เนี่ยเนี่ยติดมาเลยสีน้ำเงิน
เอ้า
ไม่ตีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกเนี่ยเป็นไงเจอตัวจริงเลยน่ารัก
ใช่น่ารักน่ารัก
อืมอืมอืมต้องขอบคุณมาก
น่าจัง
อะไรนะ
น่าจัง
ฮะ
น่าจัง
อ๋อ
เขาบอกผมพี่
เขาพูดว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าผมมันน่ารักจัง
อ๋อ
ไม่ใช่พี่
you you like off yeah
อืม
อ่ะ
อ่ะ
น่ารักน่ารัก
ผมรักคุณนี้เออ
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
เอ้ยไหนแหล่งใต้ดิ
เออตันจืออะไรอ่ะ
แต่ชื่ออะไรอ่ะ
จะมาแล้วอยู่อ่ะ
แต่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะเธอชื่ออะไร
เอาเป็นเหนือแล้วเนี่ย
สอนหน่อยสอนหน่อย
ไม่รู้
คุณชื่ออะไร What's your name คุณชื่ออะไร
ไม่สอนหน่อยภาษาใต้หน่อยสอนสอนสอนพูดหน่อย
อ๋อคุณชื่ออะไรอ่ะ
คุยอัน
คุณชื่ออะไรอ่ะ
คุณชื่ออะไรอ่ะ
เออคุณชื่ออะไรอ่ะ
อืม
คุยอันฉันชื่อคุยอันนะคะ
อืม
น่ารักจัง
น่ารักจัง
ทำไมเอ้ามันพูดแล้วมันต้องส่ายหัวด้วยพี่
เดี๋ยวสำเนียงมันไม่ออก
เอาสำเนียงไม่ออกต้องเค้นนะ
เออ
เออ
มีอะไรอีก
ครับ
ติดได้หรือไม่
มีอะไรเลย
มีอะไรเลยมีแต่ใจอ่ะ
เออมีแต่ใจให้เธอ
มีแต่ใจให้เธอ
เออ
พี่นักพูดพี่นักพูด
เด็กพูด
มีแต่ใจให้เธอ
เออ
พี่เบา
เออ
เออน้องน้องน้องไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงนะพี่เนี่ยพี่นี่ตั้งใจทำเพลงนะแล้วก็ตั้งใจต้องขอบคุณที่น้องเตี้ยเวลามาเล่น เอ็ม วี ให้พี่ พวกพวกพวกพี่นี่ดีใจมาก น้อง
เป็นมอน
แสดงเก่ง
วัน
น้องเล่นเก่ง
ไอ้นี่ภาษาใต้นะอันนี้ภาษาใต้ถุน
ใช่กูพูดถูกอยู่เออน้องเล่นเก่งอืม
ไม่ใช่
ตีปิ้วน้องนี่มันนี่ออนจริงๆ
อ่ะ
อืม
ไม่รู้
ร้อยสองร้อย
ไร ไรแรงอืม
โอ้ ย
คุณคุณทำไรอยู่
เออคุณทำอะไรอยู่
ดูน่ารักจัง ดูน่ารัก people
อ๋อแน่นอนแน่แน่นอน
อะไรนะ
เขาว่าน่ารักจังน่ารักทุก
เขาว่าผมนะพี่
อืมอื
คน
น่ารัก
มอืมอืม อืมขอบคุณนะ
เดี๋ยวพี่เอาภา ษาใต้
thank you thank you ขอบคุณเด้อ
ตัวนั้น
ไม่รู้จะใต้หรือว่าอีสานดิ
มาพวกเราขอบคุณมามาขอบคุณขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันเออขอบคุณมากเออ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ อืม
แน่น้องมันนี่อ้อนจริงๆบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
No
ปูต้า
no money ไม่มีตังค์ให้ฉัน
เขาพูดอะไรวะอืมอืม
I see ไม่มีตังค์ให้ฉัน
เขาบอกว่าชาลีไม่มีตังค์ให้ฉันหรือเปล่า
ใช่ไม่มีตังค์ให้
ไม่มีตังให้ฉันไม่มีตังให้ฉัน
ไม่มีตังค์ให้นะผม ใจใจอ่ะพี่ก็ใจน้องก็ใจ
เออเออ
น้องก็ใจก็มาเล่น เอ็ม วี ฟรีเราเล่น
เออ
เอ็ม วี ฟรีก็
ภาษาหนึ่งเลยภาษาใต้
ผมไม่รู้จะพูดใต้กับหรือหรือหรือจะพูดภาษาอะไรอะไร
ขอบใจใจใจเราใจใจเล่น เอ็ม วี แต่งแต่งกิ้วแต่งกิ้วเรามากๆอืม
เออ ขอบใจหลายๆเด้อ
มาม่า
ตียูตียูเจอกันไหมเนอะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
พี่บ่าวเราดูมหาลัยของแม่เวอร์ชันอีสานเลยเนี่ย
สี่อยู่ไหนวะ
อืม